บอนนาไทยด่าง ชมพูหวาน Sweet Pink บอนนาไทย ชมพูหวาน Sweet Pink ลักษณะเด่น มีความด่างเด่นชัดมาก โทนสีและลวดลาย เขียวหลายระดับ ขาวและครีม อมชมพู สะดือสีม่วง ขอบใบสีชมพู กระดูกสีชมพู มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า โคโรคาเซีย เอ็ดคุนซา วาไรตี้ อควอทิลิส เวเลกิเทน Sweet Pink บอนนาสีชมพูหวาน เมื่อมองที่ใต้ใบ จะเห็นความด่างทะลุลงมาอย่างชัดเจน และเห็นโทนสีที่หลังใบ นักสะสมบอนมักจะเรียกลักษณะอย่างนี้ว่า ด่างทะลุหลังใบ ลักษณะของก้านมีความด่างลงมาตามก้าน เรื่อยลงมาจนถึงโคนต้น เรียกได้ว่าใบด่างยังไง ก้านก็ด่างอย่างนั้น ผู้ที่ครอบครองและเป็นเจ้าของบอนสีชมพูหวานคนแรกคือ ครูนุ่มสุริยา บอนนาสีชมพูหวาน Sweet Pink ค้นพบครั้งแรกที่เชียงคาน จังหวัดเลย ในวันที่ สิบห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในตอนแรกที่ได้บอนนาต้นนี้มานั้น สภาพยังไม่ค่อยสวยสมบูรณ์เท่าไหร่นัก แต่เมื่อได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี บอนนาชมพูหวานก็สวยขึ้นเรื่อยๆ ลักษณะความด่างเริ่มเด่นชัดขึ้น และมีความหลากหลายในแต่ละใบ ครูนุ่มสุริยาตั้งชื่อให้เรียกง่ายๆ คือ บอนสีชมพูหวาน Sweet Pink ในเวลานี้ต้นแม่พันธุ์มีเพียงต้นเดียว แต่เมื่อมีผู้พบเห็นในเฟซบุ๊กที่ครูนุ่มได้โพสต์รูปลงไว้ก็มีความสนใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และมีคนขอเสนอซื้อต้นแม่นี้ในราคาถึง หกแสน บาท แต่ครูนุ่มก็เก็บแม่พันธุ์ต้นนี้ไว้ไม่ได้ขายออกไปแต่อย่างใด ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ มียอดไลค์ที่เข้ามากดสูงถึง เจ็ดพัน กว่าไลค์เลยทีเดียว มีผู้สนใจขอมัดจำไหลข้อแรกของบอนต้นนี้สูงถึง สองหมื่นห้าพัน บาท เมื่อครูนุ่มได้พูดคุยและเห็นว่ามีความต้องการอย่างจริงใจจึงรับมัดจำไว้เพียง สองหมื่น บาทเท่านั้น สำหรับไหลบอนตัดสดข้อแรก ในเวลานี้ต้นบอนไทยเริ่มโด่งดังไปทั่วโลกแล้ว มีคนจากต่างประเทศเริ่มให้ความสนใจและอยากครอบครองไว้เป็นเจ้าของ และใครจะรู้ว่าวันหนึ่งเราทุกคนอาจจะมีสิทธิ์ได้ครอบครองบอนสีชมพูหวานต้นนี้ ไว้ชื่นชมและเติมพลังชีวิตยามเหนื่อยล้าจากการทำงาน หวังว่าคงจะได้ชมความงามของชมพูหวานกันอย่างเต็มตาเต็มใจแล้วนะครับ บทความและภาพประกอบได้รับอนุญาตจากครูนุ่มสุริยาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณครูนุ่มสุริยาที่เอื้อเฟื้อภาพและข้อมูลสำหรับชมพูหวาน หากใครสนใจข้อมูลของชมพูหวานสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ เฟซบุ๊ก นุ่มสุริยาที่ปรากฏรูปอยู่ด้านบนนี้นะครับ